อุ๊ย ผู้บ่าวที่ไหนอ่ะ น่ารักจะบิง แบบนี้ใบต้องเข้าไปทำความรู้จักละ เธอเธอ มีแฟนหรือยังอ่ะ ขอไฮไฟหน่อยได้ปะ คนอะไรน่ารัก เอ้ยเขิน <laughs> ฮะ ไม่ให้หรอ ทำไมอ่ะ เพราะเราแต่งตัวไม่ดีหรอ เพราะเราไม่ได้ใส่กล้ามทองหรอ เนี่ย แต่เดี๋ยวนะ ใบคิดอะไรออกแล้วทุกคน เธอรอนี่แป๊บหนึ่งนะ
แบบว่าสวยไม่พัก
ฮะ
มันออกจะดูน่าฟัดน่ารักที่สุดเลย
ทำแบบนี้รอสักแป๊บ น่าจะได้แล้วมั้ง คราวเนี้ยเสร็จใบแน่นอน <laughs> เธอเธอใบมาแล้ว แบบเนี้ยถ้าเราอยากได้ไฮไฟยังจะให้อยู่ปะ <laughs> ถ้าไม่มีไฮไฟก็ เอ็ม เอส เอ็น หรือว่า ไลน์ก็ได้นะ หอจะให้หมดเลยเหรอ <laughs> น่ารัก เป็นไงล่ะทุกคน พอเปียกหน่อยก็เอาอยู่ละ วิธีนี้ได้ผลที่สุด <laughs> เสร็จใบละ อ่อยคิมิโนโตะ รักเลยจุ๊บมั่ว คอนเทนต์นี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดไม่งั้นจะฟ้องแม่ จะฟ้องแม่จริงๆนะ ฟ้องแน่